ผมพันตำรวจเอกธีรเดชอธิภักกุลรองผู้การรักษาราชการแทนผู้การตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครครับ
สอบสวนในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร มาเพื่อ
อธิภักกุล รองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนี้ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครได้หนึ่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติหน้าที่งานด้านการสอบให้ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงตำรวจ สามเพื่อสร้าง
เป็นกตร ภูธรจังหวัด ทางจังหวัดสมุทรสาครจะจัดอบรม อาจจะไม่ใช้เวลาเยอะ แต่ผมเชื่อว่า เป็นสิ่งสำคัญ นะครับผมติดต่อทางโทรศัพท์ นะครับก็คือหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นให้จบ อันนั้นเป็นกรณีที่ เลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พนักงานสอบสวนนะครับนับผิดเลย นะตอนนั้นสมัยร้อยตำรวจตรีจบใหม่ๆดังขึ้น วิทยุเรียก ให้โทรกลับอัยการจังหวัดตัวเย็นวาบเลย อัยการจังหวัดถามคดีทำร้ายร่างกายคุณนับยังไงเนี่ยผมส่ง ฟ้องไปแล้วเนี่ยอัยการกว่าน้ากลับมาคนเดียว บอกไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้แล้วผมเอาเรื่องไม่เป็นส่วน จริงไหม จริงป่ะ ไอ้ขาดผัดฟ้องตัวหนีออกหมายจับหนีเป็นเรื่องธรรมดาเป็นคนบางคนเป็นสิบสิบเรื่องผมไม่รู้จริงไหม